เรื่องของยาเสพติดนะคะ เรื่องของผู้ป่วยยาเสพติดค่ะ ตอนนี้รัฐบาลนะคะก็มีการดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะ เรื่องราวเป็นยังไงคะคุณบุญมาคะ
ครับ เรื่องของยาเสพติดเนี่ยนะครับรัฐบาลตั้งหน่วยคัดกรองผู้ป่วยติดยาเสพติดกว่า
ค่ะ
9,500 แห่งเลยทีเดียว
อืม
ครอบคลุมทุกตำบลนะเพื่อที่จะแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรเพื่อสังคมที่ปลอดภัยและปลอดจากยาเสพติดอย่างยั่งยืนโดยเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารับทราบรายงานจากกระทรวงสาธารณสุขว่าปัจจุบันสามารถตั้งหน่วยบริการศูนย์คัดกรองแล้ว
ค่ะ
9,826 แห่งแบ่งเป็นในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข 6,615 แห่งองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น 3,184 แห่งสถานพยาบาลเสพติด
ค่ะ
1,078 แห่งบูรณาการโดยใช้ชุมชนเป็นฐานครอบคลุมทุกตำบล 8,687 ชุมชน จัดบริการหอผู้ป่วยในจิตเวชและยาเสพติดในโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขครอบคลุมทุกจังหวัดและก็โรงพยาบาลสังกัดกรมสุขภาพจิตรวม 5,617 แห่งจัดตั้งกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดในโรงพยาบาลชุมชนแล้ว 439 แห่งเพื่อลดความแออัดผู้เข้าบำบัดฟื้นฟูและเพิ่มการเข้าถึงสำหรับผู้ป่วยที่เข้ารับการบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพระยะยาวในโรงพยาบาลเฉพาะทาง
ค่ะ
รองรับผู้ป่วยที่มีแนวโน้มสูงขึ้นซึ่งดำเนินการไปแล้ว 40 แห่งใน 25 จังหวัดแล้วขึ้นทะเบียนศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอีก 3,132 แห่งสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดทุกจังหวัด 140 แห่งพร้อมทั้งสร้างมาตรการควบคุมป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยและก็พัฒนาระบบข้อมูลการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดของประเทศภายใต้ความร่วมมือระหว่างสาธารณสุขกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพอากาศกระทรวงพม.กระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองกรม
ค่ะ
คุมประพฤติกรมราชทัณฑ์ในนามคณะอนุกรรมการระบบบำบัดฟื้นฟูติดตามผู้ติดยาเสพติดนั่นเองครับ
ค่ะ